สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับยี่สิบสี่ธันวาคมกับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับลิเวอร์พูลมีลุ้นนะครับได้แข้งโควิดหายกลับมาก่อนกำหนดนะครับโชต้าตอกหน้าแฟนเลสเตอร์นะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลรักมากๆเลยนะครับรวมไปถึงเรื่องเรื่องราวเกี่ยวกับการเลื่อนเกมเจอลีดยูไนเต็ดซึ่งอาจจะกระทบเกี่ยวกับร็อบโบเดี๋ยวมาติดตามกันได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ ซูซูกินะครับใครที่ต้องการออกรถยนต์ในช่วงท้ายปีนะครับมีดีลมาฝากกันเมกาดีลนะครับออกรถยนต์ขับฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบวันแล้วค่อยมาผ่อนนะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่ง ห้าหมื่น บาทบัตรเติมน้ำมันอีก สามพัน บาทสนใจนะครับรีบไปที่โชว์รูมทั่วประเทศได้เลยก่อนถึงก่อนสิ้นปีนี้นะแล้วก็ หรือไปที่เว็บไซต์ ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับเพื่อไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับมา เริ่มต้นข่าวสารกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยมาดูข่าวใหญ่กันก่อนนะครับพรีเมียร์ลีก confirm นะครับเลื่อนสองเกมในศึก Boxing Day สุดสัปดาห์นี้นะครับนั่นก็คือเกมลิเวอร์พูลเจอกับลีดส์แล้วก็ วูฟแฮมตันกับวัตฟอร์ดนะ ย้ำว่าสองคู่นี้ ยืนยันเบื้องต้นเลื่อนเรียบร้อยแล้วไม่รู้ว่าจะมีคู่อื่นเลื่อนตามมาอีกไหม สาเหตุที่เลื่อนเนี่ยเอาเอาของเราครับก็เกี่ยวกับโควิดแหละครับ แต่ไม่ได้ฝั่งลิเวอร์พูลนะ คือฝั่งลิเวอร์พูลณเบื้องต้นก็ยังคงมีคนติดโควิดแค่สี่แต่ปัญหาเนี่ยเป็นฝั่งลีดมากกว่าครับ คือลีดยูไนเต็ดเนี่ยถ้าหลายๆคนทราบนะครับหลายๆคนที่อาจจะติดตามมาจะรู้ว่าช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ลีดผลงานแย่มากและส่วนหนึ่งมาจากตัวเจ็บบวกติดโควิดอยู่แล้วบ้าง โอ้โหเป็นสิบครับคือหมายถึงว่าสภาพทีมเขาก็ไม่พร้อมอ่ะมีตัวเจ็บตัวอะไรเป็นสิบอยู่แล้วอ่ะ มาล่าสุดนี้ครับจากแถลงการของเว็บไซต์ลีดยูไนเต็ดครับก็ confirm ครับว่า พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยในฝั่งลีดเนี่ยเพิ่มอีกห้า นั่นคือสาเหตุ คือรวมรวมทั้งนักเตะแล้วก็สตาฟโค้ชเนี่ยนะมันคือคือทำให้ตอนนี้ฝั่งลีดอ่ะเขาไม่พร้อมเลยครับ คือตามกฎเนี่ย แม้ว่าตอนนี้อ่ะลีกเขาจะให้เตะกันต่อใช่ไหมไม่ได้มีการหยุดพักแต่อย่างใดแต่ถ้า คู่ไหนก็ตามถ้าเกิดมีทีมที่มีผู้เล่นชุดใหญ่เนี่ยไม่พร้อมถึงสิบสามคนคือขั้นต่ำเนี่ยคุณต้องมีผู้เล่นชุดใหญ่ถึงสิบสามคนอ่ะ ถึงจะสามารถเล่นได้ทีนี้ถ้าต่ำกว่าสิบสามคน อันนี้ขอเลื่อนได้ซึ่งเขาก็ขอเลื่อนแล้วก็แล้วก็เลื่อนจริงๆครับเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลนะ ส่วนจะไป เตะกัน ว่าจะกลับมาเตะกัน ชดเชยกันตอนไหนเนี่ยหลังจากเลื่อนไปแล้วอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อนะครับเดี๋ยวยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันต่อแล้วกันนะ ตอนนี้ยังไม่ได้มีการ confirm ในเรื่องนั้น ก็ น่าเห็นใจฝั่งลีดเขาครับนะ เออ ส่วนฝั่งเราเนี่ยถามว่าผลกระทบคืออะไรเอาจริงๆถ้าเราเจอลีดในช่วงนี้มันก็เป็นมันก็จะเป็นความได้เปรียบของเรา แม้ว่าเราจะมีตัวเจ็บตัวติดโควิดแต่ฝั่งลีดเขาหนักกว่าเราไงถ้าเจอช่วงนี้เราอาจจะได้เปรียบแต่ โอเคก็ถือว่าเลื่อนเพื่อความแฟร์แต่หนึ่งสิ่งที่มันอาจจะกระทบกับลิเวอร์พูลก็คือแอนดี้โรเบิร์ตสันนะอย่างที่เห็นในภาพนี้เราจำกันได้ว่าโดนใบแดงนะครับใช่ไหมในเกมที่เจอกับสเปอร์ ซึ่งตามกำหนดเนี่ยก็คือแบนสามนัด นัดแรกนับไปแล้วครับก็คือเกมที่เจอกับเลสเตอร์เนี่ยเกมฟุตบอลลีกครับที่เราเพิ่งโอ้โหฝ่านรกนะมาได้เนี่ยแบนไปแล้วหนึ่งเกมเกมที่สองเนี่ยจริงๆต้องเป็นเกมกับลีดแล้วก็เกมที่สามเนี่ยต้องเป็นเกมกับเลสเตอร์วันที่ยี่สิบแปด แต่เท่ากับว่าพอเกมกับลีดเลื่อนเนี่ย เท่ากับว่าเกมกับลีดในวันที่ยี่เกมกับเลสเตอร์ในวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยจะเป็นการแบนนัดที่สองและการแบนนัดที่สามเนี่ยจริงๆกำหนดเดิมต้องกลับมาเกมกับเชลซีครับ ล็อบโบนะ แต่กลายเป็นว่าพอเลื่อนมาเนี่ยทำให้เกมกับเชลซีต้องกลายเป็นโดนแบนนัดที่สามนัดเชลซีแทนเข้าใจไหมฮะ คือด้วยความที่ลีดมันเลื่อนไงทำให้แอนดี้โรเบิร์ตสันแทนที่จะกลับมาได้เกมเจอกับเชลซีก็จะเลื่อนกลายเป็นกลับมาได้เกมเจอกับอาร์เซนอล ในศึกฟุตบอลลีกครับรอบรองชนะเลิศเลกแรก ที่เจอกับอาร์เซนอล อันนี้ก็คือกระทบเล็กๆนะแต่ก็ยังมี ซิมิการ์ดอยู่นะฮะก็ก็ยังพอไว้ใจได้ฮะซิมิการ์ด ทีนี้ครับ มาดูเจอร์เก้นคล็อปพูดถึงการจับสลากนะครับเจอกับอาร์เซนอลหน่อยเจอร์เก้นคล็อปก็บอกว่าเมื่อจับเจอใครก็ก็ก็ happy อ่ะหมายถึงว่ามันก็แข่งกันอยู่แล้วนะจะเจอคุณจะเจอสเปอร์เจอเชลซีเจออาร์เซนอลมันก็ทีมแข่งทั้งนั้นแต่มันไม่สำคัญสิ่งสำคัญคือเรื่องของสุขภาพมากกว่า สิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปไม่เข้าใจเลยคือทำไม ฝ่ายจัดแบบปีนี้ ถึงให้ฟุตบอลลีกครับกลับมาเล่นสองเลกอีกครั้งหนึ่ง ทั้งๆที่เนี่ย มันอยู่ในอยู่ในช่วงโควิด สิบเก้า แทนที่ มันเหลือเลกเดียวได้ก็เลกเดียวไปสินะมาเตะสองเลกซะอย่างนั้นนะฮะซึ่งซึ่งเรื่องนี้เจอร์เก้นคล็อปไม่ happy นะอันแล้วอันนี้ก็เป็นการ confirm นะครับเมื่อวานนี้ที่มีคนแบบสับสนกันนะว่าเอ้ยเตะลีกอ่าเตะเลกเดียวหรือว่าสองเลกสำหรับฟุตบอลรอบรองชนะเลิศลีกคัพเนี่ย confirm แล้วนะครับว่าเตะสอง สองนัดครับเพราะว่าคล็อปเองก็ไม่ happy กับตรงนี้เหมือนกัน นะ แบบนักเตะมันเตะถี่กันไปอะนะ ทีนี้มาดูกันที่ข่าวที่ที่เป็นข่าวดีกันดีกว่านะลิเวอร์พูล มีลุ้นเล็กๆนะครับที่ แก๊งที่ติดโควิดเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นพวกฟานไดค์ นะครับ เอาเอาโดยเฉพาะเซตแรกครับพวกฟานไดค์ฟาบินโญ่เนี่ย นะ เคอร์ติสโจนแล้วก็รวมไปถึงเตียโก้เนี่ยมีลุ้นนะครับที่จะหายกลับมาก่อนกำหนดแบบกลับมาช่วยเราได้ก่อนกำหนดอะนะครับเพราะว่าอะไรครับล่าสุดในทางรัฐบาลอังกฤษนะครับเพิ่งมีการแบบว่าเปลี่ยน กฎอันใหม่ฮะ คือก่อนหน้านี้ เราทราบกันว่าถ้าไอ้กฎเดิมนะถ้าใครติดโควิดคือคุณต้องกักตัวสิบวัน นะแล้วก็ต้องครบสิบวันก่อนคุณถึงจะ สามารถ กลับมาฝึกซ้อมหรือกลับมาลงเล่นได้ ใช่ไหมแล้วก็ผลต้องกลับผลตรวจต้องกลับมาเป็นลบด้วยนะแต่ทีนี้เนี่ย จากกฎอันล่าสุดนะครับนะเขามีการหั่นครับหั่นเรื่องของการกักตัวจากสิบ เหลือเจ็ดวัน นะ ดังนั้นเนี่ยเดิมทีเกมเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยถ้าเกิดไม่เลื่อนนะถ้าเกิดว่าผลตรวจพอตอนครบเจ็ดวันเนี่ยพวกฟานไดค์เนี่ย เคอร์ติสโจนฟาบินโยกลับมาเป็นลบปุ๊บก็สามารถกลับมาลงเล่นได้เลยในเกมเจอกับลีดส์ยูไนเต็ด แต่ทีเนี้ยพอเกมลีดมันเลื่อนไปแล้วเนี่ยอ่ะเราก็ ก็ลบเกมลีดออกไปเลยเราไปนึกถึงเกมที่จะเจอกับเลสเตอร์ อีกทีนึงเนี่ยในวันที่ยี่สิบแปดเลยดีกว่าซึ่งนั่นแปลว่าเอาจริงๆพวก ฟาบินโยฟานไดโจนส์แล้วก็เตียโก้เนี่ยมีลุ้นนะ ถ้าเกิดว่าในระหว่างนี้ตรวจโควิดอีกทีตรวจไปแล้วถ้ากลับมาเป็นลบแล้วมันตามมาตรการคือเขาหั่นจากสิบเหลือเจ็ดเนี่ย ก็อาจจะกลับมาได้ในเกมเจอกับเลสเตอร์เลยพวกแก๊งโควิดเนี่ย ดังนั้นอันนี้ถือว่าเป็น ข่าวดีแต่ว่าก็ต้องรอลุ้นอย่างที่เป๊ปไลเดอร์ผู้ช่วยคล็อปบอกไว้เมื่อก่อนเกมเจอกับลีดครับที่เจอกับลีดเมื่อกลางสัปดาห์เนี่ยเขาก็บอกว่า แม้ว่าใครก็ตามจะหายกลับมาซ้อมได้แล้วแต่คุณต้องให้เวลานักเตะคนนั้นๆซ้อมเรียกฟิตนิดนึงด้วยนะ เอออันนั้นก็ต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งด้วยเรื่องของการฝึกซ้อมต้องซ้อมให้ได้ให้ได้ความเข้มข้นสัก สองสาม วันด้วยเพื่อเรียกความฟิตนั่นแหละทีเนี้ยมาดูกันที่เตียโก้คันทาร่าหน่อยก็ อย่างที่เราทราบกันก็ติดโควิดอยู่แล้วช่วงนี้ก็กักตัวครับแล้วดูเหมือนจะไม่ได้อยู่กับ ครอบครัวด้วยนะน่าจะถูกกักตัวที่โรงแรมหรือที่พัก ที่เป็นส่วนตัวนะฮะนี่ก็ แกก็โพสต์ครับเตียโก้คันทาร่าในโลกออนไลน์ครับแกก็โพสต์ใน ไอ จี Twitter ฮะแบบ แบบกำลังคุย FaceTime คุยพวกเนี่ยวิดีโอคอลกันอยู่กับครอบครัวนะก็จะสังเกตว่าอยู่คนละที่กันแน่นอนนะ เตียโก้ก็กักตัวคนเดียวที่ห้องนะเพื่อต้องห่างจากลูกห่างจากเมียด้วยแหละนะครับเพราะว่าอันตรายสมมุติถ้าติดด้วยกันมันก็ไม่ไม่โอเคนะครับ แต่ว่าสังเกตไหมนักเตะของเราที่ติดรอบนี้ติดโควิดรอบนี้จะไม่ค่อยจะไม่รุนแรงเพราะว่าฉีดวัคซีนกันหมดแล้วส่วนใหญ่ฉีดสองเข็มกันหมดแล้วทีมเราแล้วก็กำลังบูสต์เข็มสามกันด้วยนะครับก็ มันช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันที่ทำให้ เป็นติดได้แต่ว่าไม่หนัก นะอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ จากเรื่องราวของ เหล่านักเตะติดโควิดของเรานะครับมาดูกันที่ เกี่ยวกับ Africa Cup of Nations กันหน่อยนะครับล่าสุดเนี่ยทาง The World League Forum นะครับเขาเรียกว่าเป็นองค์กรเป็นฝ่ายจัดที่ ดูแลเรื่องการจัดลีกในทั่วโลกเนี่ย นะเขาเขียนจดหมายนะครับร่อนจดหมายไปหาฟีฟ่าแล้วก็สหพันธ์ฟุตบอลแอฟริกานะครับว่า เหล่านักเตะนะ เหล่านักเตะแอฟริกาที่ค้าแข้งในยุโรปหรือที่ไหนก็ตามเนี่ย จะไม่ ปล่อยตัวไปในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นจนกว่าจะผ่านวันที่สามมกราคมจนกว่าจะถึงวันที่สามมกรา นะคือจะไม่ปล่อยไป ไอ้ก่อนกำหนดอย่างที่มีข้อเรียกร้องมาแน่ๆคือก่อนอันนี้ฟีฟ่าเนี่ยอย่างที่เราเคยทราบกันว่าฟีฟ่าเขามีการร่างกฎข้อแนะนำว่าต้องส่งผู้เล่นตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาก็คือเนี่ยเอาจริงๆถ้าตามแบบที่ฟีฟ่าแนะนำคือ อีกสามวันเนี่ยต้องส่งผู้เล่นแล้วอ่ะ แต่หลายๆทีมก็คุยกับสมาคมต่างๆอยู่เนี่ยว่าเฮ้ยขอสักวันที่สามมกราคมซึ่งล่าสุดเนี่ย องค์กรเนี้ย The World League Forum เนี่ยเขาก็เป็นตัวกลางครับในการที่ สื่อสารไปยังฟีฟ่าไปยังอะไรให้ว่า พวกเราจะไม่ส่งนะพวกเราจะวันที่สามนะดังนั้นเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นเป็นข่าวดีมากๆครับที่สามารถดีเลย์ได้อย่างน้อยก็จนถึงวันที่สามนั่นแปลว่าซาร่ามาเน่แล้วก็เกอิต้าสามคนของเราครับจะพร้อมลงเล่นในเกมที่ เจอกับเชลซีในวันที่สองมกราคม นะครับอันนี้เบื้องต้นนะ ก็ติดตามกันต่อไปฮะทีนี้มาดูกันที่เรื่องราวของโชต้าครับมีเมื่อวานนี้แน่นอนมันเป็นเกมพลิกนรกเกมโกงตายที่เรากลับมาได้แล้วก็ชนะจุดโทษ แต่หนึ่ง หนึ่งสีสันหรือว่า สิ่งที่มันเป็นรายละเอียดในนั้นน่ะมันมีสิ่งที่แฟนบอลน่ะ รักในสิ่งที่โชต้าแล้วก็ทีมทีมนี้ทำอีกอีกเรื่องหนึ่งสำคัญเลยคือในระหว่างเกมครับเราอาจจะไม่ได้ยินตอนเราดูถ่ายทอดสดแต่ว่าแฟนๆในสนามเขาได้ยินชัดคือ แฟนทีมเยือนของกลุ่มแฟนเลสเตอร์เนี่ย ที่มากันอยู่กลุ่มนึงเนี่ยหลายพันคนเนี่ย ร้องเพลง แบบว่าร้องเพลงตะโกนออกมาอะตะโกนร้องล้อ เหมือนกับล้อคนสเกลเซอร์เลยสเกลเซอร์ หลายๆคนทราบกันว่าสเกลเซอร์ก็หมายถึงคนเมืองลิเวอร์พูลอ่ะเขาเรียกกันว่าสเกลเซอร์ เขาร้องเพลงออกมาว่า นะ Feed the Scousers อารมณ์แบบว่า อารมณ์ประมาณว่าให้อาหารพวกสเกลเซอร์หน่อย ให้ซึ่งเนี่ยเป็นการตะโกนล้อคนเมืองลิเวอร์พูลอ่ะ ตั้งแต่ในช่วงที่แบบโดนนำสามหนึ่งอ่ะก็คือเหมือนกับมั่นใจแล้วว่าชนะลิเวอร์พูลแน่ก็เหมือนมีการล้อล้อลิเวอร์พูลตลอดล้อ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 แต่ลิเวอร์พูลกลับมาได้ไง สามสาม และถ้าใครเห็นเห็นนะฮะ ว่าโอ้โหนักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยจะสะใจกันมากๆแล้วก็แฟนบอลในสนามก็แบบเชียร์กันแบบสะใจมากๆเพราะว่านั่นแหละเหมือนกับเป็นการเอ่อเขาเรียกว่า ตอกหน้านะใส่แฟนบอล ใส่แฟนบอลเลสเตอร์ด้วยนี่ครับเดี๋ยวผมจะเปิดนี่ให้ดูนะครับพอตอนที่โชต้ายิงได้เราจะเห็นนะครับตั้งแต่ในการถ่ายทอดสดแล้วว่าโชต้าวิ่งมาตรงตรงบริเวณด้านหลังโกเห็นไหมแล้วโชต้าหันหน้าเข้าไปเห็นไหมครับ หันหน้าเข้าหาอัฒจันทร์ฝั่งแอนฟิลด์โรดซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะมีแฟนบอลทีมเยือนอยู่ แล้วก็ทำหน้าแบบเหมือนกับตอกหน้าคือนะเว้ยอย่างเงี้ยนะ เหมือนเป็นการตอกหน้าในสิ่งที่แฟนบอลเลสเตอร์ล้อเราก่อนนะฮะนี่ครับ อ่ะแล้วโชต้าก็บอกว่า แล้วโชต้าก็โพสต์ในใน ไอ จี ใน Twitter ตัวเองด้วยนะว่าหวังว่าแฟนบอลทุกๆคนจะ enjoy เท่ากับที่ผม enjoy นะแล้วก็ Merry Christmas Red นะก็เหมือนกับเป็นการมอบของขวัญอันเนี้ยให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลในช่วงคริสต์มาสด้วย นะ ซึ่ง สิ่งที่ สิ่งที่แฟนบอลเลสเตอร์ล้อนะครับอันนี้ต้องอธิบายให้ฟังว่ามันเหมือนเป็นการแอบแอบล้อว่าคนเมืองลิเวอร์พูลอ่ะยากจน แบบว่ายากไร้แบบบางคือคือเมืองลิเวอร์พูลเนี่ยเป็น โดยเฉพาะสโมสรลิเวอร์พูลแล้วก็เนี่ยช่วยกันทำแคมเปญเราจะเห็นเยอะมาก food bank อ่ะเหมือนกับอาหารบริจาคอ่ะ แต่เนี่ยแฟนบอลเลสเตอร์เอาเรื่องนี้มาเป็นเรื่องล้ออ่ะอันนี้เอาเราใช้คำนี้ดีกว่าแค่แฟนบอลเลสเตอร์กลุ่มนั้นแล้วกันเราจะไม่เหมารวมนะเอาแค่กลุ่มที่มาเยือนเนี่ย เขาล้อเขาเอาเอาเรื่องเนี่ยเอาเรื่องความจนเรื่องอาหารของเด็กที่หิวโหยในเมืองเนี่ยเอามาล้อซึ่งมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องครับเนี่ยอย่างเพจ The Anfield Wrap เนี่ยก็แบบสะใจที่โชต้าแบบตอกหน้านะเออเนี่ยแล้วก็แฟนบอลอีกหลายๆคนครับตอกหน้าเนี่ยแบบแบบ แบบเหมือนกับเชิดชูโชต้าเลยครับในช็อตที่แบบยิงประตูชัยลูกจุดโทษลูกนั้นเนี่ย นะครับอันนี้ผมก็พูดคร่าวๆแล้วกันนะประมาณนี้ ทีนี้มาดูเจมส์แมดดิสันกันบ้างนะครับนะแม้ว่าแฟนบอลเลสเตอร์กลุ่มที่มาเยือนแอนฟิลด์เนี่ยจะมี เรื่องหรือว่ามีพฤติกรรมที่อาจจะดู <laughs> ไม่เหมาะสมแต่ตัวของแมดดิสันเนี่ยเขาให้เกียรติลิเวอร์พูลมากๆเลยนะเพราะว่าหลังจบเกมที่เจอ ไอ จี อ่าหลังจบเกมที่เนี่ยจบเกมกับเราแล้วเนี่ยใน ไอ จี เขาเนี่ยก็โพสต์เป็นภาพนี้ครับแล้วก็แคปชั่นก็บอกว่าโอ้โหมันเป็นเกมที่ ตอนจบแล้วเนี่ยผลการแข่งขันมันโหดร้ายสำหรับเขาก็คือเขาเป็นเลสเตอร์ไง แต่ว่าประโยคสำคัญคือณสนามที่มีบรรยากาศที่ดีที่สุดในอังกฤษเขาใช้คำนี้เลยคือเขาชมแอนฟิลด์ว่า แม้ว่าเกมนี้มันจะโหดร้ายแต่มันมันเกิดมันมันก็เกิดขึ้นในสนามที่มีบรรยากาศที่ดีที่สุดในแอนฟิลด์อ่ะ ไอ้ในในอังกฤษเลยอะนะแต่ว่ามันก็แต่ผลการแข่งขันที่มันออกมาก็เป็นเรื่องยากครับกับการแพ้จุดโทษที่แบบโอ้โหจะสามารถทำใจยอมรับได้แบบว่า happy อะไรเงี้ยมันก็มันก็มีความผิดหวังอยู่ในนั้นเหมือนกันนะถ้าประโยคสำคัญอย่างที่บอก ชมแอนฟิลด์นะฮะแล้วก็อเล็กออกเลตแชมเบอร์เลนมาคอมเมนต์ด้วยครับว่า some style from the boy นะครับก็คือชมว่าลูกยิงของแมดดิสันเนี่ยสวยมากๆเลยอะไรแบบนี้นะครับ มาดูกันที่ สีสันหงแดงนะครับซึ่งก็สนับสนุนโดยนะครับยาธาตุตาจอมทองนะครับแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ หรือว่าจะเป็นยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บนะครับปวดหลังปวดเอวปวดเข่าอย่าลืมนึกถึงกระเบนเหน็บมีชนิดน้ำชนิดเม็ดนะครับร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือว่าสั่งซื้อได้ทางแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับรวมไปถึงใครที่เป็นคนรักสุขภาพนะครับ Minko นะครับอาหารเสริมสุขภาพ ไฮบริดแคปนะครับเจ้าแรกในไทยที่รวมทั้งน้ำมันแล้วก็ผงสกัดเพิ่มภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายในแคปซูลเม็ดเดียวทำให้สามารถดูดซึมดูดดูดซึมได้สูงสุดนะครับมีให้เลือกสองสูตรนะครับกล่องดำเป็นอะโวคาโดนะเสริมภูมิคุ้มกันส่วนกล่องขาวเป็นกระเทียมนะครับช่วยต้านไวรัสนะครับสนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อได้ที่นี่ครับแอดไลน์หรือว่า คิว อาร์ Code เมื่อสักครู่นี้นะครับ ไปได้เลยนะครับแล้วก็นะหรือว่าจะไปที่ ไลน์ Minko Global พิมพ์แอดไลน์ Minko Global ต่อกันเลยนะครับตอนสั่งซื้ออย่าลืมนะครับถ้าใครสนใจนะอย่าลืมพิมพ์โค้ดนะครับ เอส ศูนย์ ศูนย์ สี่ จะได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทด้วยในทุกๆการสั่งซื้อเลยนะครับขอบคุณทุกคนนะฮะอ่ะมา มาต่อกันที่เรื่องอื่นๆกันบ้างนะครับ มาอัปเดตกันที่ดีลของ ดิอาซ กันหน่อยมีนักข่าวครับ นะ ดันแคนแคสเซิลนะครับก็เป็นนักข่าวสายฟุตบอล transfer สายฟุตบอลตลาดซื้อขายนะครับของ The Times เขาก็จัดรายการพอดแคสต์ของเขานะฮะ เขาก็บอกว่าลิเวอร์พูลมี budget มีงบประมาณนะในการเสริมทัพ ตัวรุกนะ top level forward เนี่ยคือตัวรุกระดับท็อปในช่วงมกราคมนี้ มีเงินอยู่มีเงินอยู่ก้อนนึงเขาใช้คำนี้เลยมีเงินนะมีงบเลย ซึ่งพวกเขาพร้อมที่จะเสริมทัพในเดือนมกราคมถ้าพวกเขาเจอผู้เล่นที่ใช่ และผู้เล่นที่ใช่คนนั้นเนี่ย พร้อมย้ายในเดือนมกราคมเลยนะ available เลยนะคือไอ้ผู้เล่นที่ใช่อ่ะมันมีทั้งที่ไม่พร้อมย้ายกับพร้อมย้าย แต่ถ้ามันมีพร้อมย้ายแล้วราคาเหมาะสมเนี่ยเจอผู้เล่นที่ใช่เนี่ยก็พร้อมที่จะซื้อในในในมกรานี้เลย แต่หลักๆเลย พวกเขาอาจจะรอในซัมเมอร์มากกว่ามีความเป็นไปได้ว่าจะรอซื้อในซัมเมอร์มากกว่าเพราะซัมเมอร์หลายๆเป้าหมายมันพร้อมย้ายไงมันมันต่างกันนะมกรากับซัมเมอร์ซัมเมอร์นักเตะจะพร้อมย้ายมากกว่าทีนี้หนึ่งในแคนดิเดตที่ลิเวอร์พูลชอบมากๆนั่นก็คือหลุยส์ดิอาซนี่เขาระบุเลยนะครับลิเวอร์พูลชอบหลุยส์ดิอาซมากๆแต่จากที่เขาได้ยินข่าวมาจากที่เราเขาได้รับแหล่งข่าวมาก็คือ ฝั่งปอร์โต้เนี่ยทั้งประธานสโมสรทั้งสโมสรแล้วก็รวมไปถึงนักเตะเนี่ยไอ้รวมไปถึงแฟนบอลของปอร์โต้เนี่ย ไม่ happy และซีเรียสมากๆถ้าดิอาซจะย้ายมกราคมคือถ้าย้ายโกรธแน่นอนเพราะว่าอย่างน้อยขอให้อยู่จนจบซีซั่นช่วยทีมคว้าแชมป์ลีกนู่นนี่นั่นก่อนแล้วค่อยค่อยจะย้ายซัมเมอร์ก็ค่อยว่ากัน แต่มกราพวกเขาไม่ต้องการให้ดิอาซย้ายไปไหนเลยอันนี้คือฝั่งของปอร์โต อันนี้ก็นำมาอัปเดตกัน ดันแคนแคสเซิลเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักข่าวที่ อาจจะไม่ใช่ tier หนึ่ง ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะรายงานข่าวแบบ อาจจะมีแม่นมากไม่แม่นมากนะสลับสลับกันไปแต่สำหรับเคสเนี้ยผมมองว่ามันค่อนข้างตรงกับที่โรมาโน่เคยพูดก่อนอันนี้แล้วก็มีข้อมูลบางส่วนที่ก็ตรงกับที่นักข่าวสายหงส์ก็บอกเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยข้อมูลตรงนี้ผมมองว่ามันฟังแล้วมันสมเหตุสมผลอยู่นะ โดยส่วนตัวผมผมก็ว่า เป็นไปตามนั้นแหละนะครับนะ ส่วนคามาเวนก้าเนี่ยมีข่าวลือฮะมาจากเจ้าเดิมครับเอลนาซิอองนาว บอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยพร้อมที่จะไปล่าตัวเอดูอาโดคามาวิงก้านะครับกองกลางที่เรอัลมาดริดเนี่ยเพิ่งซื้อมาหมาดๆเมื่อซัมเมอร์สี่สิบห้าล้านยูโรเนี่ย จะไปคว้าตัวมาเพราะว่าเหตุผลก็คือตอนนี้นักเตะไม่ค่อยมีความสุขย้ายมาแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นสำรองอะไรแบบนี้ ไม่ได้เป็นตัวหลักสักเท่าไหร่เสียใจมากๆที่โดน drop อะไรแบบนี้นะ เขาก็เลยเอาลิเวอร์พูลมาโยงซะว่าลิเวอร์พูลนี่แหละเดี๋ยวจะไปฉกมา <laughs> ว่าไปนั่นนะฮะอ่ะก็เอลนาซิอองนาวครับเห็นไหมรายงานข่าวลิเวอร์พูลกับนักเตะมาดริดกี่คนแล้ว ลองไปนับดูครับเอลนาซิอองนาวเนี่ย มาดูมินามิโนะกันบ้างนะครับสีสันนะครับแน่นอนมินามิโนะเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ให้สัมภาษณ์ผ่านเว็บไซต์เป็นทางการของลิเวอร์พูลนะครับหลังจากเป็นฮีโร่คนที่ยิงให้ทีมกลับมาเสมอ สามสาม เนี่ย เขาก็พูดถึงเรื่องที่ว่าเขา happy นะที่เขาแบบโอ้ยิงให้ลิเวอร์พูลเนี่ย มีส่วนสำคัญให้ลิเวอร์พูลผ่านเข้ารอบแล้วเขาก็ happy กับผลงานของตัวเองแต่ว่าโอเคแน่นอนในเรื่องของโอกาสที่ผ่านมาเขาได้เขาอาจจะไม่ได้รับโอกาสลงเล่นมากเท่าไหร่นะซึ่งแน่นอนนักเตะทุกคนก็อยากได้รับโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วแต่ณตอนนี้เขาก็พร้อมคว้าโอกาสที่มี แล้วเขาก็บอกว่า เขาก็ทำอย่างเต็มที่เขาก็เชื่อว่าตัวเองกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มการเล่นที่ดีแล้วก็การเล่นกับลิเวอร์พูลซึ่งเป็นสโมสรที่ ใหญ่อันดับต้นๆของโลกอ่ะ แบบเป็นเป็นหนึ่งในทีมที่ใหญ่ที่สุดในโลกอ่ะ มันก็เขาก็ถือว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดแล้วเขาอยากจะมีส่วนร่วมกับทีมให้มากที่สุดนะครับแต่อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นสีสันก็คือ นักข่าวถามด้วยว่ามินามิโนะเราทราบกันมาว่าคุณเนี่ย ตอนคุณอยู่กับในญี่ปุ่นอ่ะอยู่กับเซเรโซโอซาก้า คุณเคย ทำลายสถิติ สถิติโลก Guinness World Guinness World Record อยู่อย่างหนึ่งซึ่งเป็นสถิติที่แปลกสถิตินั้นคืออะไรรู้ไหมอ่ะมินามิโนะก็เล่าให้ฟังใช่ผมเคยทำลาย มันคือสถิติการ high five เนี่ย high five คือการ แท็กมืออย่างเงี้ยแท็กมือภายในหนึ่งนาที มากที่สุดที่จำนวนย้ำนะภายในหนึ่งนาทีนะหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดคน เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นครับโดยที่มินามิโนะเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นผมอยู่กับเซเรโซโอซาก้าผมยังเป็นดาวรุ่งอยู่ มันเป็นกิจกรรม fan zone ที่แบบมีแฟนยืนต่อคิวกันสองร้อยคนน่ะที่ช็อปของสโมสร ซึ่งผมก็ วิ่งเลยวิ่ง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 เอามือ high five เนี่ยปั๊บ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 ไปเนี่ย หนึ่งนาทีกดไปหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดคน นะเกือบเกือบสองร้อยคนซึ่งเป็นสถิติที่ประหลาดเหมือนกันแต่ว่าเขาบอกแต่มินามิโนะก็บอกว่าแต่ผมคิดว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยไม่มั่นใจนะอาจจะโดนใครทำลายสถิติอันนี้ไปแล้วก็ได้ แต่ครั้งนั้นในตอนปีสองพันสิบสี่ที่เกิดขึ้นเนี่ย มกราคมสองพันสิบสี่ที่เกิดขึ้นสถิตินี้เนี่ยตอนนั้นมันเป็นสถิติโลก เออโอ้โหวิ่งไฮไฟหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดคน <laughs> นะอันนี้เป็นสีสันที่นำมาฝากกันนะครับ รวมไปถึงสีสันอันนี้ครับเมื่อวานนี้แม้ว่าคอนเนอร์แบรดลีย์เนี่ยจะเล่นไม่ออกนะเป็นหนึ่งในวันที่เขาอุตส่าห์ได้รับโอกาสแต่เล่นไม่ออกนะครับแต่เจอร์เกนคล็อปก็ชมนะครับว่า แม้เจ้าหนูคอนเนอร์แบดลี่ที่ผมให้โอกาสลงไปเล่นเนี่ย ส่งลงไปแล้วไม่ work ก็เปลี่ยนออกเลยนาทีที่สี่จบครึ่งแรกก็เปลี่ยนออกแต่คอนเนอร์นะ คอนเนอร์เนี่ยเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์สูงจริงๆ ซึ่งผมรักไอ้เจ้าหนูนี้มาก He will be a Liverpool player in the future อ่ะคือเจนคอปมั่นใจเลยว่าในอนาคตอันเนี้ยขึ้นชุดใหญ่ลิเวอร์พูลแน่นอน แต่สิ่งที่เขาจะต้องแต่สาเหตุที่เขาจะต้องเปลี่ยนในเปลี่ยนตัวออกอ่ะเพราะมันก็เล่นไม่ออกจริงๆแล้วก็เปลี่ยนเพื่อให้ได้ส่วนผสมที่ลงตัวแล้วก็เพื่อจะโอกาสในการกลับ comeback สู่เกมได้ เออนะก็ เราเราจำกันได้ว่าเกมลีกครับก่อนอันนี้สองนัดแบดลี่ก็ทำได้ดีแต่มานัดเนี้ยอันนี้เล่นไม่ออกจริงๆแล้วก็มีส่วนที่แบบไปจ่ายยัดให้กับเนโก้วิลเลียมจนเนโก้วิลเลียมพลาดด้วยทั้งสองลูกเลย นะครับแบบคิดอะไรไม่ออกก็ส่งให้วิลเลียมแล้ววิลเลียมก็พลาดอะไรแบบเนี้ยนะฮะแบบไม่กล้าเล่นด้วยนะฮะเล่นไม่ออก ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบแล้วกันนะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารเวลาไลฟ์สดต่างๆนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ